届きそうな一筋の光もゴールじゃない。次の旅の始まり。
すべてを捨て去る勇気があるなら、もっと遠くへ行けるさ、どこまでも。星空に近いあの場所に何があるのだろう。閉ざされたドアの向こうを確かめてみたい。プロペラも羽もいらないさ、少しアイデアがあれば必ず飛べる。 Fly high。
ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม คุณกำลังอยู่กับ Channel Artornative และนี่คือเกม onepiecebountyrush นั่นเองนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ เฮ้ย หลายๆคนอาจจะไม่ต้องแปลกใจนะครับผมว่าคลิปนี้ทำไมพี่ถึงเหนื่อยล้าอ่อนล้าเหมือนคนไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับ เพราะว่าพี่ได้ไปเล่นหนึ่งตัวละครนะครับผมที่จะบอกว่ามันเล่น ค่อนข้างง่าย ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับผม ก็ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ Channel พี่ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่ได้ทำตัวละครเหล่านี้ต่อไปนะครับน้องๆครับ โอเคคลิปนี้อาจจะดูเหนื่อยๆนิดนึงนะครับผมแต่บอกก่อนนะครับว่าเราอยู่กับ ID ของ NP Game นั่นเองนะครับ เป็นหัวเรือของเรือ NP ก็คือหัวเรือของผมเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปชมดีกว่านะครับว่าตัวละครนี้มันคือตัวละครอะไรครับ นั่นก็คือ สโมกเกอร์ <laughs> ผมเรียกมันว่ากระสอบทรายได้ไหม คือมันเป็นกระสอบทรายนะครับผมของเกม One Piece นะครับผม ซึ่งบอกเลยนะครับว่าผมเล่นตัวนี้ไม่ขึ้นจริงๆนะ แล้วก็แบบว่า พูดละแค้นเครียดแค้นนะครับผมมาดูตัวละครเขานิดนึงนะ คือปัจจุบันเนี่ยสโมเกอร์เนี่ยมันเล่นยากแล้วนะครับผม เพราะว่าอะไร เพราะว่า skill ของเขาช้ามากนะครับ แล้ว skill เด่นของเขาเนี่ยเป็น skill นี้นะครับผมก็คือเป็นท่าการดึงศัตรูเข้ามานะครับ แล้วก็ชกนะครับผม ศัตรูก็จะติดมึนนะ ติดมึนงงแล้วชกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจังหวะของเกมเนี่ย ถ้าเกิดเวลาเรากด skill แล้วศัตรูมัน <coughs> ไม่โดนทันทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม มันจะโดนยากอ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไง มันโดนยาก ส่วน skill นี้ไม่มีเรื่องไม่มีราวนะครับผมเป็น skill แบบว่าเรียกทาชิกิทาชิงิทาชิกิออกมานะครับแล้วก็ตีโพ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  แค่นั้นเลยนะครับตัวละครนี้ผมว่า buff ต่อให้ buff ก็ไม่เก่งแล้วนะครับเพราะว่า skill เขาพื้นฐานไม่ค่อยดีนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของ passive เนี่ย ผมบอกว่ามันน้อยมากๆเหมือนกันนะคือเดี๋ยวหลายคนบอกว่าแล้วพี่มาทำตัวนี้ทำไมนะครับผมก็เคยมีคนขอเข้ามานะครับผมแล้วก็พี่ลองไปเล่นมาสุดฝีมือนะครับย้ำว่าสุดฝีมือจริงๆนะครับมัน เล่นยากนะครับผมความเล่นยากผมว่าถือว่ายากเพราะว่าตัวละครมันช้าแล้วก็ skill ไม่ค่อยโดนแล้วนะครับผม นะครับผมแล้วผมเล่นอยู่ใน rank SS ด้วยนะครับผมเอาเป็นว่า <laughs> อยากดูเอาพาไปดูปาร์ตี้กันดีกว่านะครับนี่ก็คือปาร์ตี้ของเรานะครับผมนั่นคือสโมเกอร์นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็มี sup มี tag นะครับผมทั้งหมด4 tag นะครับเกือบ5 tag เลยทีเดียวนะครับผมตัวนี้ควรจะใส่อะไรนะครับผมก็โลกใหม่ก็ดีที่สุดแล้วนะครับเพราะว่า มันต่อยสีเขียวแรงอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่แรงไงนะครับผมแล้ว skill เขาค่อนข้างแบบว่าเป็นประโยชน์ต่อโรเจอร์นะครับต่อยโรเจอร์ไม่ค่อยแตกนะครับผมนะแล้วต่อยธรรมดาเขาค่อนข้างไก่กานะครับก็เป็นตัวละครที่เล่นยากตัวหนึ่งนะครับที่พี่อยากจะบอกน้องว่าอย่าเล่นมันเลยดีกว่าเอาจริงนะ <laughs> อย่าเล่นมันเลยดีกว่าแล้วก็เอาไหมถ้าน้องอยากดูจริงเดี๋ยวพี่เล่นให้ดูเล่นกากไปบ้างก็ขออภัยจริงนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่อยากมี ID โหดๆเถื่อนๆแบบนี้นะครับผมนี่มีลูฟี่เวล100ด้วยนะครับมีก๊อตมีหู ID เถื่อนมากนะครับ rank 66นะครับผม นะถ้าใครอยากได้ ID แบบนี้ ใครที่เลือกหา ID หรือกำลังจะซื้อขาย ID นะครับผมมีอะไรมาแนะนำนะครับนั่นก็คือกลุ่ม One Piece Bounty Rush Thailand นั่นเองนะครับผมเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายนะครับแน่นอนครับคุณเข้ามาคุณจะสามารถที่จะมาหา ID ที่คุณถูกใจนะครับผมในราคาที่ดีนะครับผมนี่นะครับโดยการที่ไม่โดนเกลียนเลยนะครับผมเพราะผมกลางกับแอดเอกพัฒน์ชูจิตนั่นเองนะครับผมสามารถกลางกับ แอดเอกได้นะครับใจดีมากๆเลยทีเดียวไงก็มากลุ่มนี้กันเยอะๆนะครับมาอยู่กับพี่กันนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ โอเคครับผมแต่อาณาจักรดรัมเราอยู่กับ G5 นะครับผมสโมเกอร์นะครับ ตัวนี้เมื่อก่อนคือโหดมากครับผม โอเค แล้วมีใครขึ้นไปช่วยเพื่อน งั้นเดี๋ยวผมลงไปเลยดีกว่า อ้าวสวัสดีจ้า หมื่นกว่า เบาๆวัยรุ่น เอาดิ อึ๊บอึ๊บ โอ้ยแรงอยู่นะ แรงอยู่นะ skill นี้ เอาดิเอาทาชิงิไปให้มันดอนก่อนนะ แดงเลือด โอเคสวย อ้าวดอทำไมอ่ะดอททำไม แตกเป็นไงล่ะแตกไปดิโอ้แต่ผมยึดไม่ทันนะผมหนีขึ้นมาก่อน หนีขึ้นมาก่อนดีกว่า อาคามา ผมยึดนี่ก่อน ทันไหมนะ ทันไหมนะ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 ทันดิ3ธงทันเพื่อนไปไหนหมดไม่เข้าใจ อุ้ยแรงจังเลยอาคา โอ้ตายว่ะ <laughs> ติดบูทพอดี โอ้โหทีมตายหมดนะครับผมจังหวะนี้แต่เขามี EX 4ตัวเลยนะคือมันแบบ ผมว่าทีมผมมันสู้ไม่ได้นะครับผมดูตัวละครทีมผมดิ <laughs> นะครับผมทีมผมมันสู้ไม่ได้คือมันอย่างน้อยต้องมีเพื่อนแบกนิดนึงอะไรประมาณนี้ครับ โอเคครับผมอ้อมไปแล้วกันเพื่อดึงศัตรูมา โอเคสวยดีโอ้โหพ่อ ดีมากเลยเพื่อนดึงกลับมานี่อุ้ย ใจเย็นใจเย็น เอาหลบ <laughs> ผมอยู่จุดเกิดอ่ะผมอยู่จุดเกิดอ่ะครับผมอยู่จุดเกิดอะครับ มาดิมาดิมาดิ มาดิลูฟี่มาดิ นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่แตกครับผม <laughs> ผมอยู่จุดเกิดอะครับ นี่แน่เอาทาชิงิขึ้นไปก่อน เฮ้ยพลิกชนะได้นะถ้าเป็นเล่นไปอะ ถ้าเป็นเล่นไปพลิกชนะได้นะโว้ยโอ้โหจะทงบ้านโดน โอ้โหโดนว่ะโดนหมาแดง โดนหมาแดงอะครับ หนีหลบออกมาก่อน ดูด นี่ไง นี่ skill ง่ายๆไปเลยแตก หลบได้อีกเป็นไงล่ะเฮ้ยเล่นยากว่ะ เล่นยากกว่าน้องเดี๋ยวกันนะโอ้โหทำใจยากเกินนะครับผม เล่นยากเล่นยากตัวนี้ หลบพิฆาตออกไป นี่โอ้โหเกือบตายเลยมันตีช้านะผมว่า ดูดิมัน EX หมดเลยอะมันเล่นยากนะ ดูดมาดิทำเพื่อนเหรอ What the fuck อะไรครับเนี่ยผมดูดอีท่าไหนวะเนี่ย โอเคขึ้นไปเร็วขึ้นไปเร็วลุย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 นาทีกว่ามีโอกาสครับผม
届きそうな一筋の光もゴールじゃない。
โอเคครับผมเดี๋ยวผมยึดธงแรกก่อนนะครับ อยู่จากดำไหวปะหน้าโอเค ยึดไปครับผมใครมาวะ อย่าบอกว่าลูฟี่นะ โอ้โหลูฟี่มาวะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ดูดก่อน เอ้าปะโถ
星空に近いあの場所に何があるのだろう。閉ざされたドアの向こうを確かめてみたい。プロペラも羽もいらないさ、少しアイデアがあれば必ず飛べる。 Fly high。
空は高く吹く風は優しい。ここにいても不満なんかないけど。
失う代わりに掴むものもある。もっと大きな自分を見つけたい。三差路で迷う右左、少し不安でも同じだけ胸の中に希望があるから、そびえ立つ壁も鳥雲、君にアイデアがあれば乗り越えられる。 Fly high。安全を願うドンキ、冒険を選ぶモンキー、退屈、充実。僕は毎日夢を見る。そして全てを飛び越える。 IDEL。星空に近いあの場所に何があるのだろう。閉ざされたドアの向こうを確かめてみたい。プロペラも羽もいらないさ、しアイデアがあれば必ず飛べる Fly high。
よう侍。カムサリ。